สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Merry Magic นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวไพ่เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ไพ่นี้จะทำขึ้นโดยนะคะ แม่หมอพลอยนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถติดตาม สั่งซื้อได้นะคะที่เพจดูดวงนะคะ แล้วก็เว้นวรรคกับแม่หมอพลอยนะคะ ไพ่มีทั้งหมด ห้าสิบเก้า ใบ นะคะ ศิลปินคุณเรืองนะคะ กล่องเป็นฝาเปิดปิดนะคะ แล้วก็ไพ่มี ห้าสิบเก้า ใบ แล้วก็มีคู่มือนะคะ คู่มือเล่มเล็กๆมาให้ ก็จะมีความหมายไพ่ แล้วก็วิธีการวางไพ่นะคะ แล้วก็มี เรื่องของ คาถาไหว้ครูนะคะ คาถา อาราธนาปู่ฤาษีพรหมาพรหมนารอดนะคะ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูข้างไพ่ก่อนนะคะ ด้านข้างของไพ่ก็จะเรียบนะคะ ด้านหลังไพ่จะเป็นลายเด็กขี่ปลานะคะ แล้วก็หน้าไพ่ ก็จะเป็นแนวแบบ จีนๆนะคะ จีนโบราณ มีคำจำกัดความสั้นๆอยู่ด้านล่าง มีเลขกำกับด้วยนะคะ แล้วก็สีสันสดใสนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าไพ่แบบสุ่มกันนะคะ เดี๋ยวเรามา ลองเล่นเกม Pick a Card นะคะ เราจะถามไพ่เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่เข้ามารับชมนะคะ จะมีไพ่เลือกทั้งหมดสามใบนะคะ ให้คุณเลือกไพ่ใบที่คุณรู้สึกชอบ มากที่สุดหนึ่งใบนะคะ แล้วเรามาฟังคำทำนายสนุกๆกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ใบนี้ คนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ ใบนี้ คนที่เลือกไพ่ใบที่สามใบนี้ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ อ่า ได้เบอร์สิบเอ็ดนะคะ สายฝอนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนี้ก็ไพ่อยากจะบอกว่านะคะ คุณก็มีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ไม่มีโอกาสท่องเที่ยวหรือว่าได้มีโอกาสที่จะ โยกย้ายนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ ก็อาจจะ มีโอกาสพบกับรักทางไกลนะคะ พบรักกับคนต่างชาตินะคะ หรือว่าจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องห่างจากคนรักนะคะ ไปทำงานหรืออะไรก็ตามนะคะ ต่อมานะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ ได้เบอร์สามสิบหกนะคะ อุบัติเหตุเล็กน้อยนะคะไพ่ใบนี้ก็บอกว่านะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่สองเนี่ย ก็ให้ระวังนะคะ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นมีดบาดนะคะ ก็ระวังการซุ่มซ่ามนะคะ ที่อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุที่จะต้องแบบ มีเลือดออกนิดนึงนะคะ ต่อมานะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะ ได้ เบอร์สี่สิบเอ็ดนะคะ คู่เวรคู่กรรมนะคะ ก็ เอ่อคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ ก็ ในช่วงนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะมีการทะเลาะกับผู้อื่นนะคะ ในเรื่องที่มัน ไม่เป็นเรื่องนะคะ ก็ให้ระวังความคิดระวังคำพูดแล้วก็ระวังการกระทำนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ